สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยมีมะม่วงลูกใหญ่ ใหญ่มาก พี่พลอยยังทานเจอยู่ พอดีมะม่วงเนี่ยทานเจพอดีเลย พี่พลอยซื้อมา 2-3 วันแล้วล่ะ แต่ว่าพี่พลอยก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้กำลังทานเลย ลูกใหญ่มาก ลูกนี้หลายตังค์นะเนี่ย ลูกเดียวเนี่ย <laughs> ลูกเดียวเนี่ยหลายตังค์เลยเนี่ย เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะปอกลูกใหญ่มากมะม่วงเขาเรียกมะม่วงอะไรก็ไม่รู้อะ แต่อร่อยอยู่พี่พลอยเคยทาน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่า พี่มะม่วงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะต้องพูดว่าพี่มะม่วงมาแล้ว เพราะว่าพี่พลอยชอบทานผลไม้ ทานได้ทุกอย่าง มะม่วงเนี่ยพิเศษหน่อย <laughs> ชอบกว่าเพื่อน แต่มันก็จะหมดหน้าแล้วเนาะ มันจะหมดหน้ามะม่วงแล้ว ก็จะมีบ้างแต่ก็แพง พี่พลอยชอบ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  <laughs> เดี๋ยวพี่พลอยจะปอกนะ จะได้ทานไหมเนี่ย ปอกมะม่วงไปด้วย ดูรุ่นพี่เขาไลฟ์สดไปด้วย <laughs> ฟังรุ่นพี่เขาไลฟ์สดไปด้วย <laughs> แล้วก็ดูทีวีอีก ดูข่าวอีก แต่ไม่เปิดเสียง เดี๋ยวเสียงจะแทรกเข้ามา ดูข่าว เดี๋ยวพี่พลอยจะปอกมะม่วงนะคะ เดี๋ยวมาทานกับพี่พลอยนะคะ จะปอกได้ไหมเอ่ย ลูกใหญ่มาก แต่แบบนี้พี่พลอยชอบ ค่อยๆปอกเอาเนาะ <laughs> ค่อยๆปอกเอา มันมีมีดอันเนี้ย มีดปอกอันเนี้ย พี่พลอยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะกับการทำกับข้าวอะไรเงี้ย พี่พลอยไม่ค่อยเก่งแต่ทำได้อยู่ แล้วก็ ทำอะไรก็ไม่ค่อยคล่อง <laughs> ถ้าพี่พลอยสมัยก่อนเด็กๆพี่พลอยก็ทำได้อยู่ แต่ก็ ไม่ค่อยได้ทำอ่ะ ทำงานมากกว่า แต่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว ฟังรุ่นพี่เขาไลฟ์สดด้วยค่ะ พอดีข่าวดูข่าวช่องพี่ชัยชาแนลเขาไลฟ์สดข่าวลุงพลนะคะ เพราะว่าลุงพลมาที่ศาล ลุงพลมาที่ศาลรัชดาใช่มั้ย น่าจะใช่นะ พี่พลอยก็ดูติดตามข่าว โอ้ย <laughs> ลูกใหญ่ ติดตามข่าวลุงพลด้วย ว่าพี่พลอยชอบอะเนาะพี่พลอยชอบติดตามข่าวลุงพลเพราะว่าพี่พลอยติดตามเขาตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่ตอนที่ สมัยวันแรกๆเลยอะพี่พลอยติดตามเขาตอนนั้นพี่พลอยยังไม่ได้เปิดช่องเลย ไม่รู้ก็แล้วแต่บุคคลนะเพราะว่าพี่พลอยชอบติดตามข่าว ดูทุกข่าวนะคะดูแล้วก็ดูเพื่อนทุกช่องโอ้เยอะเลยลูกใหญ่ เดี๋ยวพี่พลอยหั่นก่อนนะ หั่นแล้วเราก็ตัดเอาเนาะ หั่นแล้วเราก็ตัดเอา อุ้ย
เช้ามาอยู่นะ เช้ามานะครับ เช้ามาท่านทนายมาท่านเดียวนะครับฝั่งนู้นนะแล้วก็ ที่มาขานี่นะครับขอเลื่อนแต่ทางศาลบอกว่าไม่ให้เลื่อน นะครับให้เจ้าหน้าที่ศาลโทรตามให้มา น่าจะมาถึงแล้วนะครับแต่เราอยู่ข้างนอกเราเลยไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆในช่องเขาก็จะพูดว่าพี่มะม่วง <laughs> เพราะว่าพี่พลอย ไม่รู้นะเนาะแบบว่าแล้วแต่ความคิดอะว่าพี่พลอยเปิดช่อง YouTube เพราะว่าพี่พลอย <laughs> ดูช่องลุงพลสมัยก่อนดูช่องเพื่อนๆพี่ลุงพลนะคะ แล้วพี่พลอยก็อยากจะเปิดช่อง แต่พี่พลอยก็ยังไม่เคยได้ไปบ้านลุงพลเลย ก็มี เพื่อนๆรุ่นพี่เขาอยู่มุกดาหารเยอะ มุกดาหารที่ก็เปิดช่อง YouTube ก็แซวกัน เดี๋ยวโควิดหายไปเที่ยวบ้านลุงพลกันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วเพื่อนๆบางคนเขาบอกไปด้วย <laughs> เพราะว่า ก็พี่พลอยชอบติดตามข่าวลุงพลตั้งแต่แรกๆ แต่ว่าพี่พลอยไม่วิจารณ์นะคะแต่ว่าพี่พลอยรู้ค่ะว่าอะไรคืออะไรแต่พี่พลอยก็ไม่วิจารณ์พี่พลอยก็ฟังอย่างเดียว ไม่คอมเมนต์ <laughs> พลอยก็จะดู เขาว่าอะไรคืออะไรเนาะ ผิดก็ว่าตามผิดกันไป <laughs> เนี่ยฟังรุ่นพี่เขาไลฟ์สดช่องชัยชาแนล ของชัยชาแนลพี่พลอยก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าพี่เขา กดติดตามให้พี่พลอยพี่พลอยก็กดติดตามให้เขา กับช่องของ น้องเสามณีด้วย น้องเสามณีเขาติดตามพี่พลอยตั้งแต่ แบบ น้องเสามณีชาแนลอ่ะเขาติดตามช่องพี่พลอยตั้งแต่พี่พลอยมี sub อยู่แค่ไม่กี่คนอ่ะ มี sub อยู่แค่20 กว่าคนอ่ะเขาติดตามพี่พลอย พี่พลอยก็กดติดตามให้เขา เนี่ยพี่พลอยไม่รู้ไม่ค่อยรู้อะไร โอ้ยเยอะเนาะ แล้วก็แบบ แทบไม่แทบแบบเม็ดเหลือนิดเดียวอะ
ทันนะครับ ไม่นานนาทีนี้ก็เจอกัน
ทานไม่หมดหรอกแต่ว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะใส่ Tupperware ไว้
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ทานวันละนิดวันละ 2-3 คำ ชอบพี่พลอยชอบนะมะม่วงชอบมากๆผลไม้ทุกอย่างชอบทุกอย่างแต่ว่ามะม่วงพิเศษหน่อย ค่อยๆใจเย็นๆมีดคมด้วย <laughs> เดี๋ยวบาดมือ
ไม่ใช่อะไรอ๋อพี่อ๋อมาครับพี่อ๋อกำลังมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะ
ที่ศาลอาญาให้กำลังใจลุงเช่นกันนะครับ FC แจ้งเมื่อกี้ว่าใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับกำลังมาครับพี่อ๋อกำลังมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมจ้า
เกี่ยวกับ ทั่วไปครับนะครับเกี่ยวกับ
อุ้ยอันนี้พี่พลอยก็ไม่ทิ้งนะเนี่ย เดี๋ยวพี่พลอยจะแทะ <laughs> ชอบ ไม่ทิ้งเลยเนี่ย พี่พลอยจะแทะให้หมดเลย ให้เหลือแต่เม็ดเลยอะ
เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
ป้าก็ออกไปข้างนอกไปหาซื้ออะไรก็ไม่รู้เห็นบอกไปหาซื้อข้าวผัดกุ้งเขาบอกแม่ชอบจังเลย แต่เขาก็ทานได้อย่างเดียวคือข้าวผัดกุ้งอาหารไทยพวกผัดผักอะไรอย่างเงี้ย ดูสินะ เดี๋ยวพี่พลอยจะแทะ <laughs> แต่ไม่แทะตอนนี้หรอกอาย <laughs> โหเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยดูสิ เยอะมากลูกหนึ่งไม่เสียดายเลยนะ รู้สึกว่าลูกนี้จะ20กว่าบาท20กว่าบาทลูกเนี้ย ประมาณ28บาทหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละรวม30อ่ะลูกเนี้ย แต่พี่พลอยไม่เสียดายหรอกนะเพราะว่าลูกใหญ่มาก เดี๋ยวพี่พลอยจะแทะ <laughs> งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยเดี๋ยวมาทานกับพี่พลอยนะคะมะม่วง ถ่ายให้ดูว่าลูกมันใหญ่อ่ะอยากให้เพื่อนๆดูว่าลูกมันใหญ่มาก คลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้ามือเปื้อนเด้เดี๋ยวล้างมือบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า อร่อยอร่อย สมใจเลยอ่ะสมใจเลยที่ได้ลูกใหญ่ๆ